หน่วย วันเด็ก วันครู สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูเบนเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เป็นเช้าวันอังคาร ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนในหน่วย วันเด็ก วันครู ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่อง ความสำคัญของวันเด็ก และคำขวัญของวันเด็กค่ะ ในวันเด็กนะคะ เราจะมีความสำคัญอย่างไรกันบ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ความสำคัญของวันเด็ก เด็กเป็นบุคคลที่มีความสำคัญของประเทศ ซึ่งจะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต และจะมีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศชาติของเราค่ะ ซึ่งในวันเด็กนะคะ จะตรงกับวันที่ แปด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งจะตรงกับวันเสาร์ที่สองของสัปดาห์ ในเดือนมกราคมของทุกๆปีนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะจะเป็นคำขวัญ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องด้วยวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีดังนี้ค่ะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม เด็กๆอ่านตามคุณครูเป็นนะคะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ กิจกรรมของคุณครูเบ้นก็จบลงไปแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้ถึงความสำคัญและคำขวัญไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปฝึกท่องกันดูนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูเบ้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เด็กๆพบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมที่หนึ่ง ให้เด็กๆตัดภาพในใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง มาติดลงในช่องสี่เหลี่ยมให้เป็นภาพที่สมบูรณ์ และระบายสีให้สวยงาม ตัวอย่างภาพที่สมบูรณ์มีในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ กิจกรรมที่สอง คำขวัญวันเด็ก รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ กิจกรรมที่สาม ให้เด็กๆวาดรูปคุณครูในดวงใจ และระบายสีให้สวยงาม กิจกรรมที่สี่ ให้เด็กๆตัดกระดาษจากใบกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง และนำมาขยำติดลงบนพานให้สวยงามนะคะ